หนึ่งสองสามสี่อ๋อช่องนี้ต้องเป็นห้าแน่นอน ห้าเอ
อาจารย์ได้ทำอะไรคะเนี่ย
ซักผ้าไหมนี่ช่วงนี้มันติดแตกก็เลยต้องเล่นโซโดกุเพื่อจะบริหารสมองซีกซ้าย
เอาถ้าบริหารสมองซีกขวาทำไงคะ
ก็ทำงานศิลปะเนาะก็อาจจะเป็นวาดรูปหรือว่าเล่นดนตรีก็ได้
อืมแล้วถ้าบริหารซีกซ้ายกับขวาพร้อมกันต้องทำยังไงคะ
สำหรับปรากแล้วนะผมว่าเล่นโซโดกุ มือหนึ่งอีกมือหนึ่งก็วาดรูปไปด้วยน่าจะเหมาะสำหรับคนอย่างปราก
โอ้หนูไปถามผู้รู้ดีกว่า
ไม่เอาเหรอ
ไม่มีสาระเลยจันเหอะไม่เอา
ไม่ลองเหรอ
ไม่ลองอ่ะสักหน่อยนะ
เวลาที่บริหารสมองเนี่ยเขาทำกันทีละข้าง
ครับ
อันนี้เราสามารถที่จะทำได้พร้อมกันสองข้างเลยเหรอ
ใช่ครับ เรื่องของการพัฒนาสมองก็คือ
ครับ
สิ่งที่เราไม่คุ้นชินที่เราไม่ค่อยได้ทำเป็นประจำ
เดี๋ยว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 
ขวาไปหน้าซ้ายไปหลัง
ต้องตั้งสติใหม่ ข้างนี้ไปข้างหน้า
อ่าขวาไปหน้าซ้ายไปหลังนะครับไล่
เออเหมือนกำลังแบบลูบหนวดเคราโฮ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 
ใช่ใช่ใช่
Brain Strong คุยเรื่องสมองให้เป็นเรื่องสนุกวันนี้อยู่กับสองต่อครับต่อเต้และต่อต้น
ครับผม
คำถามแรกสำหรับต่อต้นเลยครับผมก็เคยได้ยินมาแต่ว่าเวลาที่บริหารสมองเนี่ยเขาทำกันทีละข้าง
ครับ
อันนี้เราสามารถที่จะทำได้พร้อมกันสองข้างเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วการพัฒนาของสมองเนี่ยคือถ้าเราเคลื่อนที่ฝั่งไหนฮะของร่างกายฮะสมองฝั่งตรงข้ามมันก็จะมีการพัฒนาเพราะงั้นเราก็พยายามเคลื่อนที่ไปทั้งสองฝั่งฮะโดยมีเอาเรียบเรียงท่าเอาเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นท่าของแขนหรือว่าลำตัวฝั่งซ้ายก็ไปพัฒนาฝั่งขวานะครับแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งขวาก็พัฒนาฝั่งซ้ายครับ
อืม ครับ อาจารย์ต้นครับทำไมเราต้องบริหารสมองทั้งซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาล่ะครับ
อ่าโอเคครับจริงๆแล้วทั้งสองส่วนเนี่ยมันจะมีหน้าที่หรือว่าคุณสมบัติที่แตกต่างกันอย่างฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของความคิดความจำนะคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็เรื่องของพวกจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับเพราะงั้นมันก็ควรต้องเชื่อมหรือว่าพัฒนาทั้งสองส่วนให้มีการกระตุ้นที่มันใกล้เคียงกันก่อให้เกิดความสมดุลของตัวสมองนะครับทั้งซีกซ้ายและซีกขวานั่นก็คือในเรื่องของการทำงานเรื่องของความจำการชะลอเรื่องความเสื่อมรวมถึงในเรื่องของการใช้พลังงานที่เพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม อาจจะหมายถึงเรื่องของการทรงตัวด้วยไหมว่าเออทั้งสองฝั่งของเรามันแข็งแรงพอๆกัน
อ่าใช่ครับไอ้ไอ้นั้นไอ้นั้น อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะควบคุมได้ครับผม
อ๋ออีกส่วนหนึ่ง อืมถ้าอาจารย์ต้นมาแล้วแสดงว่าต้องมาพร้อมกับท่าออกกำลังกายแน่ๆถูกไหม
ถ้าออกกำลังกาย ครับ
วันนี้อาจารย์ต้นมีอะไรมานำเสนอเราเนี่ย
ก็เราจะใช้ของที่ใกล้ตัวครับก็คือเรื่องของการแกว่งแขนนั่นเอง
แกว่งแขนแกว่งแขนแบบแกว่งแขนเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
ที่หลายคนเขาบอกว่าแกว่งแขนเพื่อจะลดพุงเนี่ยเหรอ
คุ้นเคย อ่านะอันนั้นก็คือเป็นอีกหนึ่งในวิธีการ
อ๋อเหรอครับถ้างั้นคุณผู้ชมครับลุกขึ้นมาแล้วมาบริหารสมองซีกซ้ายและซีกขวาพร้อมกันครับ
อืม ท่าแรกเนี่ยเป็นท่าที่หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับง่ายๆเลยยืนนะครับเท้ากว้างมันช่วงไหล่นะครับ
ครับ ช่วงไหล่นะครับ
แขนนะครับเวลาที่ยกขึ้นเนี่ยเราพยายามให้ยกขึ้นไม่เกินไหล่ทุกครั้งที่เวลาที่เราผลักไปเนี่ยรู้สึกว่าตัวเราจะกระเพื่อมไปข้างหน้าใช่ไหมเลื่อนตัวไปข้างหน้านะครับ
เลื่อนตัวไปข้างหน้านิดนึงอย่างเงี้ยโอเค
เอาละเพราะงั้นเราลองก่อนนะครับไล่อย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับทำไปด้วยกันนะครับ
ใช่
เวลาที่ผลักแขนไปข้างหลังต้องผลักไปให้ไกลสุดเลยไหมหรือเอาแค่ประมาณไหนครับ
ปกติเนี่ยยิ่งเราผลักแรงมากเท่าไหร่มันจะทำให้แกนลำตัวเราต้องใช้ออกแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับเราจะรู้สึกได้เลยถ้าเราเบาๆใช่ครับอ่า
อ๋อผลัก ผลักให้แรงหน่อยใช่ไหมครับ
เบาๆมันก็จะมีแรงน้อยเพราะงั้น
โอ
ขาห้รือว่าแกนลำตัวเราก็จะออกแรงน้อยที่ระวังนิดนึงก็คือบางท่านไปเน้นที่ขึ้นมานะขึ้นมาเยอะนะขึ้นมา
ครับ อ๋อ ยกซะสูงเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ฮะเราเน้นไปดันไปข้างหลังปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเหวี่ยงนะได้ปุ๊บแล้วก็คุมการหายใจด้วยฮะ
ยังไงครับ
หายใจเข้าสลับหายใจออก ออกพร้อมดันไป ดันหายใจเข้า
อ๋อ
ดันหายใจออกนะครับไล่สลับคราวนี้เราจะมาดูที่จากท่านี้เราจะมีการปรับหรือว่าพัฒนาสมองทั้งสองซีกยังไงเราก็จะเริ่มเพิ่มนะครับเป็นแขนที่เราแกว่งเนี่ยนะครับเราก็จะมีการสลับข้างนะครับไล่
ใช่ ครับ ได้เลยได้เลย
นะครับไล่นะครับไล่
อ๋อก็คือคล้ายๆกับเราว่ายน้ำแล้วเราแบบกวักน้ำไปข้างหลังงี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับผลักดันไปข้างหลังห้าคุม
แบบนั้นเลยใช่ไหมครับ อา
แล้วเราก็ต้องมีการคุมสมาธิมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ไอ้แขนข้างซ้ายอ่าสมองซีกขวาก็มีการพัฒนาขึ้นในขณะเดียวกันแขน
อ๋อนั่นก็คือ ถ้าเราขยับแขนข้างขวาสมมตินั่นก็แปลว่าสมองซีกซ้ายกำลังทำงานสั่งการข้างขวาของเราอยู่
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับเราก็กระตุ้นให้ทำงานใช่แล้ว
อา
พอได้อีกเราก็จะเหยียดยืดแขนนะครับเหยียดขึ้น
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอา
นะครับมาเหมือนเราไล่เราสลับ
อ๋อ
นะครับผลักลงมา
โอเค
นะครับผลักลงมานะครับผลักลงมานะครับก็จะคล้ายกันกับเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ
คล้ายๆกัน
พอเริ่มได้สุดท้ายเราก็อาจจะมีความต่อเนื่องกันใช่ไหมครับไล่สลับนะครับสลับ
อ๋อสลับงี้เลยเหรอครับ
สลับเลยเหยียดยืด
โอ้เออรู้สึกรู้สึกได้ว่ามันตึงๆขึ้นนะผมว่านะ
โอ้ นะครับเพราะจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นการกึ่งๆกับการยืดเหยียดแบบเคลื่อนที่เคลื่อนไหวด้วยใช่ไหมพอเรามีการล้างดึงเหยียดยืดเราก็ทำเท่าที่เราได้เพราะบางท่านเนี้ยฮะอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของการติดของข้อไหล่ฮะ
อ๋อเข้าใจแล้ว ครับ ครับ ครับ
เราได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับได้มากเราก็เหยียดยืดขึ้นนะครับ
นะครับ อ๋อไม่ยากเลยครับอาจารย์ต้น
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าเผื่อชวนคุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำด้วยกันสักเซตหนึ่งได้ไหม
อ่า ได้ครับลองดูมานะครับมาพร้อมกัน
มาครับคุณผู้ชม
ดันนะครับหย่อนเข่านิดนึงครับเขม่าท้อง
อ่าหย่อนเข่านิดนึง
มือผลักไปด้านหลังมากๆนะครับ ใช่ครับเวลาดันก็หายใจออกกลับมาหายใจเข้านะครับสลับ นะครับอาจจะเป่า หายใจออกทางปากช่วยได้นะบางท่านเหมือนกับว่าหายใจออกไม่ทันนะครับก็เป่าช่วยเขม่าท้องนะครับคราวนี้เราก็จะสลับข้างมาไล่สลับ
มาเลยครับ
หน้าสลับ อ่าอีกข้างหนึ่งค้างไว้ประคองค้างไว้เราก็จะมีสมาธิมากขึ้นนะครับ
อ่าครับ ใช่แล้วใช่แล้ว
พัก บางท่านก็บอกว่าโอ้โหถ้าดึงศอกนิดนึงเนี่ยว่ายน้ำเลยฮะตอนนี้เราก็เหยียดยืดนะครับมาสลับ
<laughs> ใช่เลย และ เหยียดยืดไป
นะครับไล่สลับ
มา
ลง นะครับตัวตรงๆไว้นะครับหน้ามองตรงนะครับ
เออใช่ผมลืมเรื่องของการ
คุมการหายใจด้วยคุมการหายใจด้วย
เออเรื่องของการยืดตัวให้ตรงเลยนะ
ใช่
แล้วก็เรื่องของการหายใจด้วยผมว่ามันก็ควบคุมกันหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับและสุดท้ายยังไงครับเราก็สลับนะครับไล่ว้าว
สลับ
นะครับไล่สลับเลยนะ
เออ
นะครับเหยียดยืดให้สุดแขน
สุดแขนเท่าที่ทำได้
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ประคองนะครับควบคุมนะครับอย่าเป็นเหวี่ยงอย่าเป็นกระชากนะครับอ่าโอเคสักครั้งหนึ่งโอเคครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์เต้
อ่า อ่า ในความรู้สึกผมเนาะ
ครับ
นอกจากจะต้องดูว่าแขนขวาสลับซ้ายให้มันถูกต้องแล้วเนี่ย
อ่า เราต้องมีสมาธิ
เรื่องของการที่จะต้องควบคุมแกนลำตัว
กำตัวการหายใจ
เรื่องของการหายใจ
อ่าใช่
ว่ามันจะต้องมีสมาธิแหละ
ครับ
มันไม่ใช่แค่ว่าแกว่งไปแล้วก็เหวี่ยงไปซึ่งห้ามเหวี่ยงด้วยซ้ำไป
ใช่ ใช่ห้ามเหวี่ยงห้ามกระชากอ่านะ
อ่าใช่ใช่ทีนี้ถ้าบอกว่าเฮ้ยท่าพวกเนี้ยคุณผู้ชมลุกขึ้นมาบอกเฮ้ยสบายสบายจะทำสักสองชั่วโมงเยอะไปเปล่า
ต้องควบคุม ครับ โอ้เยอะไป
เยอะไปนะ
<laughs> เยอะไปนะอะไรที่มันมากเกินไปมันก็อาจจะไม่ดีนะครับเพราะงั้นแนะนำให้นับนะเพราะเราก็ได้ ฝึกเรื่องของสมองเรื่องการนับด้วยใช่ไหมอย่างผมไล่
อ่านับออกมาดังๆเนี่ยเหรอ
อ่านับดังๆเนี่ยหนึ่งอ่ะมันก็ฝึกปอดด้วยใช่ไหม
อ๋อ ครับ
หนึ่งสองสามสี่พอไปถึงสิบปุ๊บผมก็นับถอยหลังกลับนะ
อ่าฮะเออ
เก้าแปดเจ็ดอันนี้คือเขาก็ได้ฝึกด้วย
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็มีการฝึกเรื่องของตัวปอดด้วยเวลาที่เราเปล่งเสียงออกมา
เออ
คราวนี้ก็มาถึงท่าที่สองแล้วครับท่านี้ก็จะเมื่อสักครู่เราเป็นการแกว่งใช่ไหมคราวนี้เราจะหมุนละหมุนละ
หมุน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 อะไรหมุนมือ
หมุนไหล่หมุนไหล่อ่าหมุนไหล่หมุนไหล่อ่าเราก็ยังคงหมุนไหล่อยู่เหมือนเดิมจะมีทั้งหมุนไปด้านหน้าและด้านหลังเดี๋ยวเราเริ่มจากข้างหน้าก่อนหมุนไปพร้อมกันนะครับยืนหลักเหมือนเดิมนะครับยืนหลักแล้วก็หมุนไปข้างหน้า
หมุนไหล่เหรอโอเค ครับ อ๋อหมุนหมุนอย่างนี้เหรอ อ๋อหมุนอ๋อโอเค
ใช่นะครับห้านะครับยืดอกหลังตรงไว้นะครับ
ครับ
แขนเหยียดยืดนะครับเหมือนมีคนดึงแขนเราไปนะครับดึงขึ้นดึงมาข้างหน้าดึงกลับมานะ
<laughs> เรื่องการหายใจเป็นไงอาจารย์ต้น
พยายามอย่ากั้นหายใจครับเราอาจจะหายใจที่เราสะดวกนะครับหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกตอนลงก็อาจจะเป็นหายใจเข้าขึ้นก็หายใจออกนะครับเพราะเรายกแขนนะครับไล่สลับอ่า
อ่า
นะครับได้แล้วนะ
ได้ได้ไม่ยากเลยท่านี้ไม่ยากไม่ยาก
อ่าเดี๋ยวจะเมื่อยมากเกินไปเราลองถอยหลังดิย้อนกลับแน
อ๋อถอยหลังอ๋อห่มุนย้อนกลับ
หมุนย้อนกลับ
อ่า
บางท่านนี่อาจจะไม่ค่อยคุ้นบอกอุ้ยข้างหน้าได้ข้างหลังทำไมเราไปไม่ได้
<laughs> รู้สึกมันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะ
นะใช่ไหมครับเพราะส่วนใหญ่เรามักจะเดินหน้าเราไม่ค่อยถอยหลังอีกสิ่งหนึ่งที่เรื่องของการพัฒนาสมองก็คือ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
สิ่งที่เราไม่คุ้นชินที่เราไม่ค่อยได้ทำเป็นประจำ
อ่าใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
นะงั้นเราก็อาจจะมีการขยับนะเคลื่อนที่ไปด้านหลังได้นะครับ
จริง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 
นะครับโอ้ว้าวได้แล้วนะ
เรื่องความเร็วเป็นไงครับอาจารย์ต้น
ความเร็วก็เอาที่เหมาะสมแต่พยายามอย่าให้เป็นเหวี่ยงกระชากต้องควบคุมไว้ตลอดนะครับไปเท่าที่ได้นะครับไม่ต้องกว้างมากก็ได้เนี่ยผมทำแค่
อืม ไม่ต้องกว้างมากอ๋อแค่แค่แคบแคบก็ได้
แคบๆก็ได้ ใช่ครับพอได้แล้วเราก็ให้กว้างขึ้นนะครับในสองท่านี้นะครับสมองก็เริ่มรับรู้แล้วนะครับว่าเออเรา
อ๋อ อ่า
คุ้นเคยนะคุ้นเคยแล้วเริ่มเรียนรู้ว่าไปด้านหน้าด้านหลังยังไงละ
เริ่มเรียนรู้ละอ่า ครับ
อันต่อไปเนี่ยเราจะพยายามให้สมองต้องรับรู้หรือว่าท้าทายตัวเองมากขึ้นโดยที่เราจะเหยียดแขนยืดขึ้นด้านบน
ยืดขึ้นด้านบน
นะโดยที่ข้างหนึ่งไปด้านหน้าอีกข้างหนึ่งไปด้านหลังนะครับ เราเริ่มจากขวาของทุกท่านนะครับขวาของทุกท่านนะ
<laughs> อ่าขวาของทุกท่านนะครับ
อ้าวพร้อมแล้วเริ่มครับขวาไปหน้าซ้ายไปหลังนะครับ
อ่าโอ้
อ้าวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เดี๋ยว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 
ขวาไปหน้าซ้ายไปหลัง
ต้องตั้งสติใหม่ ข้างนี้ไปข้างหน้า
อ่าขวาไปหน้าซ้ายไปหลังพร้อมกันไปปุ๊บ
อ๋อโอเคโอเคอ่า
ขวาไปหน้าซ้ายไปหลังกลับมา
เฮ้ย นี่เราข้างเดียวกันเปล่าเนี่ย <laughs> เอ้ย
ขวาไปหน้าซ้ายไปหลัง ขวาไปหน้าซ้ายไปหลัง
นี่โอ้โหผมมีความรู้สึกว่าเหงื่อตกนี่ไม่ใช่เพราะเหนื่อยนะเหงื่อเหงื่อตกเพราะว่าเฮ้ยซ้ายขวาเนี่ยมันถูกหรือเปล่า
ขวาไปหน้าซ้ายไปหลัง ขวาไปหน้าซ้ายไปหลังใช่ ขวาไปหน้าซ้ายไปหลังอ่า ขวาไปหน้าซ้ายไปหลังอ่าให้พร้อมกันนะครับไปให้พร้อมกันกลับมาก็ต้องเริ่มที่จุดเดียวกันนั่นละ
<laughs> เออ เออ
เอาละคราวนี้เราสลับครับสลับ
เมื่อยคุณผู้ชม สลับอีก
ซ้ายไปหน้าขวาไปหลัง
อ้าวเอาเอา
ซ้ายไปหน้าขวาไปหลัง
ยังไงนะ อ้าวโอเคโอ้ย
ซ้ายไปหน้าขวาไปหลัง ซ้ายไปหน้าขวาไปหลังชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนั่นละ
<laughs> อ่า อ่าเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วโอเคได้ละได้ละได้ละ
เอาละได้แล้ว อ่าซ้ายไปหน้าขวาไปหลัง
เออรู้สึกฟอร์มดีขึ้นแล้วฮะคุณผู้ชม
อ่าซ้ายไปหน้าขวาหลัง
<laughs> คุณผู้ชมครับตอนนี้เข้าใจแล้วว่าแต่ละท่าทำอย่างไรคราวนี้แหละเราจะมาบริหารพร้อมๆกัน
ครับ
เริ่มเลยครับอาจารย์ต้น
อ่าเราก็เริ่มจากอันแรกก่อนเลยครับ
มาครับ
อ่าหมุนไปข้างหน้าก่อนนะ
หมุนไปข้างหน้าโอ้ยนี่สบายสบายชิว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 
ซึ่งทุกท่านมักจะคุ้นเคยโอ้สบายแล้วนะครับ เราก็กระตุ้นนะครับให้ร่างกายเราได้รับรู้ก่อนนะครับ
อ่าครับ
เป็นการเตรียมความพร้อม
ครับ
สมองได้รู้แล้วเอ้ยอันนี้เราคุ้นชินอยู่แล้วสบายมากนะ
อ่า
อ่าอีกสักสองครั้งครับ
ได้เลยครับ
หลังจากนั้นดึงกลับไปข้างหลังไป
ดึงกันไปข้างหลัง
โอ้อันนี้บางท่านสมองไม่ค่อยคุ้นชินเพราะปกติเราไม่ค่อยเคลื่อนที่ไปข้างหลัง
จริง
อ่านะ
สำหรับคุณผู้ชมที่เป็น beginner นะฮะตามผมได้เลยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็น
นะครับ
advance ตามอาจารย์ต้นนะ
นะนะโอ้โห คราวนี้ค้างไว้ด้านบน
ค้างไว้
อ่าคราวนี้เราขวาไปหน้าซ้ายไปหลังนะครับขวาไปหน้าซ้ายไปหลังขวาไปหน้าซ้ายไปหลัง
ขวาไปหน้าไปซ้ายไปหลัง เออ
ว้าว อ้าวเราค้างไว้ซ้ายไปหน้าขวาไปหลัง
อ้าวโอเค
ว้าวสอง
อ่า
สามสี่เอาค้างไว้ขวาไปหน้าซ้ายไปหลัง
ค้างไว้ ขวาไปหน้าซ้ายไปหลังคือตัวผมมันจะบิดอาจารย์ต้น
หนึ่ง สอง สาม
ตัวมันต้องตั้งตรงใช่ป่ะ
สี่ใช่แล้ว
อ๋อ โอเค
เอาสลับซ้ายไปหน้าขวาไปหลัง
เฮ้ยอันเนี้ยเหนื่อย้ทั้งแขนเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งสมองเลยนะเนี่ย
โอ ย เอารอบสุดท้ายขวาไปหน้าซ้ายไปหลังหนึ่งสอง
เอาเอา เอา
สาม
เออ
สี
เอ่อตอนนี้
อ้าวจบเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างอาจารย์เต้โอ้ย
ตอน ตอนแรกผมก็เริ่มดีนะแต่พอตอนจบได้กลายเป็นว่าผมไปแบบผมว่าจ้วงแบบนี้เลยนะ
อ่าแล้ว ไปยังไงนะ เราอาจจะขาดสมาธินิดนึงแล้วนะ
ขาดแนๆ
ขาด่นึงเราขาด
ขาดแน่ๆคุณผู้ชมครับหลังจากทำท่าที่สองแล้วเนี่ยเฮ้ยตอนแรกๆมันก็ง่ายเนาะแต่พอเริ่มสลับข้างสลับข้างยังไม่พอยังสลับการหมุนอีกไปมาอีกตอนนี้เรื่องของการแกว่งแขนเรื่องของการหายใจเรื่องของการดูแลร่างกายให้ตรงยังจะต้องบวกกับการคิดแล้วก็มีสมาธิมีสติอีกด้วยนะ
อืม ใช่
ผมว่ามันได้บริหารทั้งสองอย่างเลยนะในเรื่องของกายในเรื่องของสมองด้วย
ใช่เพราะจริงๆแล้วอย่างอย่างที่ว่าครับคือถ้าพอสมองปุ๊บใช่ไหมบางครั้งมันอาจจะไม่ต้องเหนื่อยมากไม่ต้องหนักมากแต่เราต้องมีสมาธินะควบคุมนะครับว่าส่วนนั้นเราต้องการเคลื่อนไหวยังไงให้ทำยังไงนะฮะอยู่กับส่วนนั้นด้วยนะครับคราวนี้มาท่าที่สามครับกับมือสองข้างครับมาด้านหน้านะ
อืม ยังไงครับอ๋ออย่างนี้เหรอครับ
อ่าแล้วเราอ่าแล้วเราลองดึงเข้าหาตัวดึงหาตัวนะครับถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยเขาก็เย่อ่าแต่เรา
อ๋อ โย โยโยอย่างเงี้ยอ๋อไม่ต้องไม่ต้องโยนะโอเค
เออไม่ใช่ มานะครับไล่ดึงนะครับไล่ดึงมาช้าๆนะครับนะครับว่าดึง
โอ้โห ช้าๆอ๋อ
ผลักไปดึงมานะครับเวลาเข้ามาก็หายใจออกดันเข้าไปก็หายใจเข้านะครับหายใจออกหายใจเข้านะครับหายใจออก
ก็คือเอาช้า เข่าเป็นไงครับเข่าเข่าตึงไหมหย่อนเข่าเล็กน้อย
หย่อนเข่าเล็กน้อยได้หย่อนเข่าเล็กน้อยได้นะครับนะครับตัวตรงๆนะครับว้าวนะครับอพอได้แล้วนะอันนี้เราดึงเข้าคราวนี้เราเริ่มจากในครับคราวนี้เราดันออก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอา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 ทวนย้อนออกไป
นะดันออกนะดันออกกลับมาดันออกกลับมาดันออก
มีความรู้สึกเหมือนกำลังรำมวยจีนอยู่
กลับมา ใช่ใช่เพราะจริงๆแล้วท่าแกว่งแขนหรืออะไรอย่างเงี้ยบางท่ามันก็มาจากลำมวยจีนเขาจะมีเรื่องของกุศโลบายให้เรามีสมาธิกับการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวของร่างกายงั้นเราก็สามารถเอามาดัดแปลงหรือมาประยุกต์ใช้กับเรื่องพวกนี้ได้นะครับ
อืม อืม
อ่านะตอนนี้ตอนนี้สมองบอกว่าโอ้โหเรื่องพวกนี้ดูแล้วเราคุ้นเคยสบายมาก
สบาย สบาย
เราก็จะเพิ่มนิดนึงครับนะให้มือสองข้างมาที่จุดเดียวกัน
อยู่ที่อยู่ที่นี่อ่ะ
อ่าขวาเข้านะครับซ้ายออกนะครับ
ขวาขวา ขวาเข้าอ่ะซ้าย
แล้วก็ลงขึ้นสลับนะ
อ๋อ โอเค
เข้าออกลงขึ้นสลับ
อ่าเข้าใจละ
เข้าออกลงขึ้นสลับนะไล่นะครับไล่
เออเหมือนกำลังแบบลูบหนวดเคราโฮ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 
ใช่ใช่ใช่นะหรือเราดึงเชือกก็ได้เนี่ยเชือกอยู่ข้างหน้าเราก็ดึงสาวเชือกเข้าหาตัวนะ
เออ ไม่ยาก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 
นะครับ อ่าลองสลับข้างสิคราวนี้เอาซ้าย
สลับข้างเอาละสิมา
ซ้ายไปขวา
เอามา
ขวามาอ่าไล่ปุ๊บสลับ
อ่าไม่ยาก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 
อืม
นี่เราสลับข้างกันหรือเปล่าอ่าโอเคอ่า
ว้าว นะ นั่นละ
มา
นะ
ไม่ยากไม่ยาก
นะครับไล่
อันนี้ไม่ยากไม่ยากเหงื่อไม่ตกแล้วไม่ยาก
โอเคครับคราวนี้เราจะมาต่อเนื่องกันทั้งสามอย่าง
ได้เลยคุณผู้ชมเรารู้ท่ากันแล้วตอนนี้เรามาทำพร้อมกันเลยไปอาจารย์ต้นมา
นะครับ อ่าโอเคครับตั้งนะครับเซตเท้ายืดตัวนะครับดึงเข้าหา
มาตั้งครับ ดึงเข้าหาตัว
ผลักออกไปนะครับช้าๆหายใจออกสลับหายใจเข้านะครับหายใจออกสลับหายใจเข้า นะครับดีครับ ครับสมาธิก็อยู่ที่แขนนะครับย้อนดันออกแล้วกลับมานะครับออกกลับมา ออกกลับมา เอาละรอบนี้เราจะสลับแล้วนะครับ
สลับ
ขวาเข้าในซ้ายดันออกนะครับพร้อมเริ่มปุ๊บนะครับไล่ดันออกนะครับไล่ดันออกนะครับ
ครับ ได้ครับ อ่า
ไล่ดันออก ไล่ดันออกอ้าวสองเที่ยวเที่ยวสุดท้าย สลับซ้ายเข้าในขวาดันออก
นั่นแหละครับทางไหนก็ได้ครับ
เดี๋ยว <laughs> เรียกว่า
<laughs> ว่า
อ้าวไล่ดันออก ไล่ดันออก ไล่ดันออก
ไม่ยาก
ไล่ดันออก ไล่ดันออก ไล่ดันออกเอาละโอเคครับหายใจเข้าหน่อยหายใจเข้าหน่อย หายใจออกนะ ผ่อนคลายผ่อนคลายหายใจเข้า หายใจออกโอเคครับเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างอาจารย์เต้
เฮ้ออาจารย์ต้นไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้เหงื่อเนาะ
ใช่ใช่
เราควรจะต้องทำกันถี่บ่อยขนาดไหนในแต่ละสัปดาห์
ถ้าถ้าโดยทั่วไปมันก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์แต่เขาให้แฝงครับอย่างเช่นถ้าบอกว่า cardio เนี่ยเราออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงเราอาจจะมีเรื่องพวกนี้เข้าไปสักสิบนาทีในหนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะงั้นก็ตามอัตราส่วนหรือว่าถ้าเราบอกออกกำลังกายพวกนี้ครึ่งชั่วโมงนะครับ
อืม
cardio ครึ่งชั่วโมงไอ้ตัวนี้ก็น่าจะมีสักห้านาทีนะครับเอาแทรกแทรกซึมเข้าไปได้นะครับก็จะช่วยพัฒนาตัวพวกนี้ได้
อืม ครับ คุณผู้ชมครับไม่ยากเลยเนาะสำหรับการแกว่งแขนอาจจะมีงุนงงสับสนบ้างในตอนต้นที่จะสลับเข้าออกหรือซ้ายขวาแต่เมื่อทำไปแล้วเริ่มคุ้นชินแล้วทีนี้แหละสบายเราจะได้ทั้งร่างกายและสมองทั้งสองซีกไปพร้อมกันครับ